มาสบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่จักสิกินอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ มาอันน่ะ แต่เวียกแต่งานก็เลยคิดว่าอยากกินอัน โอ้ ทางหลังก็ได้เนาะ อยู่เฮือนครัวเด้อพี่น้องเด้อ มีโต๊ะแด่ มีรถอีหลาแด่ มีหยังพร้อม นี่ ตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ มากินตำข้าวปุ้นเนาะ ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีแค่นี้ล่ะเนาะ นี่เด้ ตำข้าวปุ้นซื่อๆ คือจะกินเผ็ดๆ หน่อยหนึ่งซะดอก มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง ก็ว่าแซ่บอยู่ ก็ว่าซิมเบิ่งก็คือว่าแซ่บอยู่
You like doing that
ใส่หมากเล่นหน่อยหนึ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง กินข้าวกินน้ำกันละบ่นี่เด้ โอเคอยู่เนาะ
I do that too. I do that too.
สบายดีเด้อ
Later,
อยู่ดีมีแฮงทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 เด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาทักทาย คอมเมนต์หา โอ้ มันคือว่าเป็นจั่งซี้กล้องก็ได้ ใจทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์หาเด้อ นี่เด้ พี่น้อง มากินตำข้าวปุ้น เห็นอยู่บ่ละบาดนี่ ย้ายไปย้ายมาก็เลยบ่เห็นอีหยังเนาะ เอ้ย บาดนี้ น้ำปลาแดก เอาน้ำปลาแดกมาโซบาดนี้ มากินกันพี่น้อง มาแต่การแล้วก็มีเมื่อยแล้ว แล้วก็เลยว่าสิกินตำข้าวปุ้นหน่อย ซิมมึงดู แซ่บ ผักสะนาลี่
Bro, whatever again.
อันนี้ผักกาดพี่น้อง ผักกาดซื้อนำแม่ป้า แต่ว่าอัน เพิ่นย่านมันอัน แล้วจะเอามากินกับป่นบัดนี้ มันบ่ได้เฮ็ดป่นปลาสู่พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ ว่าสิกินกับป่นปลาพี่น้องเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดกะย่านมันเน่าเนาะ เฮาก็สิมากินกับตำข้าวปุ้นนี่แทน แซ่บๆ เนาะ
Damn, you see his body?
เออ
Damn. Damn. I already got sprayed, nigga. Your body, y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 our body. Your body. Oh, damn. Shit, you're late.
แซ่บคำใหญ่ๆมากินน้ำข่อยพี่น้องผักกาดกะหล่ำ
I didn't even got my other headset on. <laughs> I'm spraying them right at the bottom. Leave it. Leave it at the bottom.
<laughs> หยอก
49, wait, 49, wait.
หยอกพยาบาล
49, wait. I think it's vanished left.
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
A storm, storm. Oh yeah, yeah.
กินนำกันเด้อทุกคนให้อยู่ดีมีแฮงเนาะขอโทษขออภัยเด้อคัน Pheng ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิดทุกหลังบ้านก็ได้ Pheng สิพยายาม
Go back to party chat, nigga. Go back to game chat. Nobody wants to talk to you.
เข้าไปในมื้อนี้แหละเนาะกินข้าวแล้วเนี่ยสิไปเข้าหาพี่น้องเด้อ
He came in the party and said, haha, I died the storm. Yeah, he came in and he said, haha, you guys didn't kill me. I died the storm.
บ่แซ่บคือมือเนาะพี่น้อง
<laughs>
ก็เอาใส่มือซะ
Oh shit.
ขอโทษ ขออภัย เด้อขอใส่มือ
I said nobody wants to talk to you. Go back to game chat. <laughs>
ขอโทษหลายๆคันกินเป็นน่าเกลียดก็ได้เพราะว่าอันจักสิเฮ็ดได้เนาะเฮาลืมเรื่องกินมือ
They're not catching up. We won already. <laughs> Shut up, nerd.
Fuck that man. You're so bad.
เผ็ดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ พุ้นนะ ให้เบิ่งอีกก่อน น้ำมันสดเบิดละพี่น้อง สดกินแต่ตอนตำ น้ำมัน เหลือแต่ตอนหมากเล่น หมากเล่น สิกินบ่เบิดซ้ำดอกนี่ บ่สมกับอยาก
Ew. Shut the fuck up. Shut the fuck up.
กระเด็น
Huh?
ลูกชายก็ได้ หยอกกันกับหมู่อยู่ในเกม
We tied.
That's game.
กะหล่ำ
He left. No, he looks like Sway. I know. He's not in the ASMR.
แต่ ฟักเซนารี่อ่ะ ใส่ต้มเฝอก็แซ่บพี่น้อง หน้าข่อยพี่น้องอยู่นี่ บ่ได้มีมาแต่เกิดเลยพี่น้อง แต่เป็นสิวจังได๋แล้วไปเป็นแป้วเลย เสียความงามเบิดเลย ไปตากแดดหลายหน้าเริ่มสิเข้าฝ้าแล้วพี่น้องเอ้ย มึงดูเฮาสิเฮ็ดจั่งนี้ เฮ็ดคือพันจักบาท เอาข้าวปุ้นใส่ในนี้พี่น้อง
You guys didn't kill me.
เฮ็ดจังซี่ พันแล้ว มุมเลยบัดนี้
I died the storm. I was getting kinda used to being someone you loved. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Oh, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. No.
Ain't we gonna do another 3 3?
คลิปนี้ก็ 12 นาทีแล้วพี่น้อง บ่อยากนั่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ อัดดนหลายพี่น้องก็สิเบื่อเนาะ เพิ่นก็สิว่า โอ้ คือมาอัดดนแท้หั้นนะเนาะ ก็เหลือแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเพ็งสิซ้ำต่อเนาะ
She said why?
อัน
A whole paragraph.
กินดนหลายพี่น้องสิเบื่อเนาะ ผักกาดเฮายังหลายๆ ยันสิได้เฮ็ดป่นปลาให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่เด้
And she just texted me.
ป่นปลากินอยู่ ผักกาดน้อยซื้อนำแม่ป้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจทุกๆกำลังใจที่พี่น้องส่งมาให้เด้อ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ขอบใจทุกๆหลังบ้านทุกๆเฮือนนั่นแหละ อันเฮือนใดที่เพ็งยังบ่ทันได้เข้าไปหาก็ขอโทษขออภัย เพ็งยังเข้าไปช้านะก็ขอโทษขออภัยทุกๆหลังเฮือนเด้อ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี ร่ำรวยเงินทอง ผ่านพ้นจากโรคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยเงินทอง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือมาได้แก้วมณีโศก คือเพิ่นว่าเนาะ ให้ร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแฮง ปลอดภัยจากพยาธิโรคาทุกๆอย่าง แล้วก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เพ็งแหน่เด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดทุกๆคลิปที่เพ็งเอาลงไปเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันแด่เนาะ ขอบใจทุกๆคนที่เป็นกำลังใจ ให้อยู่ดีมีแฮง สาธุ